ทางนั้นเนาะ ส่วนบ่าววงเพิ่นไปเยี่ยมเพื่อนนะ ไปเยี่ยมเสี่ยวเพิ่น เพิ่นน่าจะมีอาหารดีๆกินนะครับ เราค่อยเอาผักหอมชนิดต่างๆเนาะ เอาลงใส่ป่นนะครับ เอา ก็ได้ท่านก็ได้ไปพักผ่อนเนาะ ได้ไปเที่ยว อย่างหลายๆท่านเห็นไปเที่ยวที่ลาวเยอะเลยนะครับ บางพื้นที่ยังไม่ได้จัดนะครับ สำหรับบางประเทศนะครับ ที่คนบ้านเราไปอยู่ต่างแดนนะครับ ก็อาจจะจัดช่วงเขาเรียกว่า แล้วสาวตีบคำ คงเรียนยังสาวตีบคำ หากะนอน หากะตื่น โอ้ เพิ่นกำลังตื่นเนาะ ทางบ้านเพิ่นนะนอน บ่ขึ้นห้องหว่ามื้อนี้ เพิ่นว่านะครับ แล้วคุณอุไรพรก็ทักทายบ่าววงนะครับ สบายดีบ่าววงคนหล่อเมืองไชยสถาน บางพื้นที่ยังไม่ได้จัดนะครับ สำหรับบางประเทศนะครับ ที่คนบ้านเราไปอยู่ต่างแดนนะครับ ก็อาจจะจัดช่วงเขาเรียกว่า แล้วก็คุณอุไรพรก็ทักทายคุณตีบคำด้วยเด้อ สบายดีป้าตีบคนงาม ฮักฮักเด้อ เพิ่นว่านะครับ จะมีคอนเทนต์ไม่มีคอนเทนต์หรือจะทำมาค้าขายอะไรก็จะง่ายขึ้นในอนาคตนะครับ ก็เลยเขาเอิ้นว่าผู้บ่าวขาเลาะ เลาะไปเลาะมาจนสะดึมสะดืออยู่ตอนนี้ นะครับ เบาได้นะครับ ได้เพื่อนที่ดี ได้มิตรภาพที่ดี ได้พี่ได้น้อง ได้ดีทั้งนั้นนะครับ ก็ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ มาจาก USA เช่นเดียวกัน เพิ่นบอกว่า สวัสดีค่ะ พี่บ่าวบ้านนา คนหล่อๆ รอแล้วก็รออีก 20 นาทีนิดๆนะครับ เมื่อวานได้ 10 กว่านาทีนะครับ พอขึ้นช้าหน่อย เมื่อวานนี้ วันนี้ขึ้นเร็ว บ้างเนาะ ทานข้าวหรือยังเนาะ น้องวงนะครับ กินข้าวแล้วบ่นะครับ อากาศค่อนข้างน่าจะดีเนาะ เพราะว่าไชยบุรีนี่เป็นแขวงที่เขาเรียกว่ามีธรรมชาติเยอะนะ บ้างเนาะ ทานข้าวหรือยังเนาะ น้องวงนะครับ กินข้าวแล้วบ่นะครับ น้ำส้มสายชูลงใส่น้ำนะ แล้วเกลือลงเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ล้างปลาตัวนั้นก่อนนะครับ ฟีดเราก็คอมเมนต์ให้ เจอเพื่อนคนไหนขึ้นไลฟ์สดมาตรงหน้าเฟซบุ๊กของเรา เราก็เข้าชมให้กำลังใจของสัปดาห์นี้นะครับ ก็หลายๆท่านนะครับ น่าจะเป็นทำงานวันสุดท้ายสำหรับสัปดาห์นี้ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวัน บ้านต่างเมืองมาเนาะ ก็จะมี อาหาร ต้อนรับนะครับอาหารพื้นบ้านครัวบ่าวทำนะ ที่ให้อร่อยนะป่นปลา พริก อาจจะเป็นพริกดิบมักพริกดิบหรือสุกก็ได้แล้วปลา <laughs> นะครับเนาะก็ ลองทำมันมีหลายเมนูแต่ละสูตรอย่างว่าแต่ไม่ใช่พริกแห้งนะพริกแห้งนี่ตำป่นบ่แซ่บนะครับ แล้วเอามาตำนะครับ ให้มัน ไม่ละเอียดมากนะถ้า แล้วก็ พงสาดีก็ ครับเพิ่นตอบคุณวงนะครับ ทราบ แล้วก็คุณอุไรพรก็ทักทายคุณตีบคำด้วยเด้อสบายดีป้าตีบคนงามฮักฮักเด้อเพิ่นว่านะครับ เพราะบางครั้งเราอยู่บ้านเดียวกันเกิดมาก็เห็นกันใช่ไหมรู้จักความก็เล่นน้ำกันเป็นหมู่เป็นเพื่อนหมู่เฮียนหมู่หำน้ำกันนะครับ แล้วสาวตีบคำคงเรียนยังสาวตีบคำฮักกะนอนฮักกะตื่นโอ้เพิ่นกำลังตื่นเนาะ ทางบ้านเพิ่นนะพริกสุกนะครับเอาไปขั่วหรือไปหมกไฟนะครับรวมทั้งกระเทียมรวมทั้งหัวหอมก็ไปหมกไฟหรือเอาไปขั่วก็ได้ ระบบ AI ได้เห็นว่าเรายังมีความสัมพันธ์ กับระบบเขาอยู่นะครับ เพราะเลยได้นาทีเยอะขึ้นนะครับ ยังไงบ่าวบ้านนาพาเพลินนะครับ ต้องขอขอบ ก็เลยเขาเอิ้นว่าผู้บ่าวขาเลาะไปเลาะมาจนสะดึมสะดืออยู่ตอนนี้ นะครับ เบาละเอียดมากให้มันเลยคุยน้ำนะไม่ใช่ปนตอนนะถ้า ปนแบบตอนนะมันก็จะเป็นโคนก็เรียกว่าปนโคนแม่นบ่ อันนั้นถ้า บ่าวเข้าทานครั้งเดียวนะ ไม่มีครั้งที่สองก็แปลว่าร้านอาหารนั้น ทำเมนูปลา ครับที่ต่างแดนนะครับ ไม่เหมือนไทยเรานะครับไทยเราก็จัด ตามประเพณีเลยจะถูกวันไหนก็จะไม่ใช่พริกแห้งนะพริกแห้งนี่ตำป่นบ่แซ่บนะครับ แล้วเอามาตำนะครับ ให้มัน ไม่ละเอียดมากนะแล้วค่อยเอามาตำรวมกันแล้วค่อย ตำป่นนะครับเพราะอะไรเพราะมันจะหอมนะครับแล้วหลังจากนั้นเราตำป่นเรียบร้อยเสร็จแล้วป่นปลานะครับ ที่ แล้วแต่ละสูตรนะแต่ละพื้นที่ อย่าง ครอบถ้า บ่าวเข้าทานครั้งเดียวนะ ไม่มีครั้งที่สองก็แปลว่าร้านอาหารนั้น ทำเมนูปลา ก่อนเอาปลาไปทำอาหารเนาะเอ้ยบางคน เขาเอิ่นว่าบ่แม่นสอนจระเข้ว่ายน้ำเด้อพี่น้องนะครับคงดีจากทาง USA นะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจและอีกหลายๆท่านนะที่เข้ามา ที่เพิ่นไม่ได้เบาไปทุกครั้งเพราะอะไรเมนูปลาทั้งหมดของเขานี่ กินแล้วไม่คาวนะครับทุกเมนูไม่คาวไม่มีกลิ่นคาวเลยของบ่าวบ้านนา นะครับ แล้วก็มาอีกท่านน่าจะเป็นท่านสุดท้ายที่ปิดฉากเวทีของบ่าวนะครับ คุณอุไรพรคงดีไปนำ นะครับจะอร่อยนะครับอร่อยจริงๆนะจะบอกให้นะครับ <laughs> ก็มาอีกแบบหนึ่งคือปีมังกรทองนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วเนาะวันสุดสัปดาห์ของโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับเพราะว่า ศรัทธาส่วนมากจะว่างวันเสาร์หรืออาทิตย์นะ อันนี้ แล้วก็คุณตีบคำก็ทักทายคุณอุไรพรด้วยเด้อนะครับสบายดี สาวอุไรพรมาในชีวิตเรานะครับก็เพราะเปิดโหมดมืออาชีพนี่แหละนะครับก็เลย เราสามารถแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันอัพนะครับก็ว่าน่าจะได้เช่นนั้น บ่าวบ้านนาตั้งใจไว้ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ครับ แล้วก็คุณอุไรพรก็ทักทายคุณตีบคำด้วยเด้อสบายดีป้าตีบคนงามฮักฮักเด้อเพิ่นว่านะครับ สบายดีสวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ก็วันที่19เดือนเมษายนหรือเดือนเอพริล ก่อนเอาปลาไปทำอาหารเนาะเอ้ยบางคน เขาเอิ่นว่าบ่แม่นสอนจระเข้ว่ายน้ำเด้อพี่น้องนะครับบ่าวป้านาก็เปิดระบบโหมดมืออาชีพหรือแดชบอร์ดมานี้มา ระยะหนึ่งแล้วนะครับ บางพื้นที่ หลายๆ พื้นที่ก็ถูก มนุษย์เราทำลายธรรมชาตินะครับเมื่อทำลายมีความสุขมากๆท่านที่กำลังจะนอนขอให้นอนหลับฝันดีท่านที่ทำงานอยู่ขอให้มีความสุขนะครับท่านที่ขับรถอยู่ขอกระสดไปนั่มพี่น้อง นะครับ ลองทำดูนะครับ การดับกลิ่นคาวปลานะครับวิธี หมายถึงว่าปลาเนี่ยทำไงที่ให้มันลดความคาวมากที่สุดนะครับ ก็คือว่าให้เรา ส่วนสาวตีบคำเห็นเพิ่นทำป่นอยู่วันนั้นนะครับอร่อยนะ ป่นปลาบ่าวมากมากเด้ตั้งใดเนาะเสี่ยวทั้งบ้านเขาเอิ่นว่าทั้งแขวงเดียวกันบ่หรือว่าอยู่คนละแขวงนะครับ แล้วก็ดีนะนี่เขาเรียกสร้างเพื่อนสร้างมิตร บางพื้นที่ หลายๆ พื้นที่ก็ถูก มนุษย์เราทำลายธรรมชาตินะครับ เมื่อทำปกติทุกครั้งที่ บ่าวซื้อผลไม้หรืออาหารการกินอะไรต่างๆ ก็จะ มอบให้นี่แหละลูกหลานข้างๆเขาบ้างนะครับ เป็นบางช่วงบางโอกาส ที่แต่ละคนมีเวลานะครับ เพื่อนต่างบ้านต่างเมืองต่างแดน รวมทั้งเพื่อนภายในประเทศก็เยอะ ต่างประเทศก็เยอะนะครับ งั้นได้นะครับ เอาไปคั่วนะครับ เพื่อเอามาเห็ดใส่ตำป่น แต่ว่าอย่าตำให้ละเอียดนะ ตำเขาเรียกว่าให้ แล้วก็หลังทานแล้วก็ไม่คาว เขาทำดีมากยอมรับนะครับ อร่อยนะครับ แล้วเวลาบ่าวจะไปไม่ใช่บ่าวไป เขาเรียกฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ ยินดีต้อนรับเด้อน้องวงนะครับ บ่าววง CTV นะครับ เพิ่นบอกว่าสบาย ส่วนสาวตีบคำเห็นเพิ่นทำป่นอยู่วันนั้นนะ